สวัสดีครับ ผมครูแบงค์ ภารัน ปิติจิรกุล วันนี้ผมจะมาแนะนำขั้นตอนการดูแลผิว ไปดูเลยครับ ขั้นตอนการทำความสะอาดนะครับถือเป็นขั้นตอนที่สำคัญถ้าอยากมีผิวหน้าที่ดีนะครับผมมีเคล็ดลับในการเลือก cleanser หรือเจลล้างหน้าอยู่ 3 อย่างด้วยกันครับผลิตภัณฑ์นั้นนะครับจะต้องมีค่า pH อยู่ที่ 4-6 ครับและจะต้องไม่มีสารอันตรายอย่าง SLS ที่สำคัญนะครับเวลาล้างแล้วผิวหน้าจะต้องไม่แห้งตึงมีความชุ่มชื้นครับและตัวที่ผมเลือกนะครับก็คือเจลล้างหน้าตัวนี้ครับ คุณสมบัติของเจลล้างหน้าตัวนี้นะครับคือ Bamboo Charcoal เป็นผงถ่านที่ช่วยดูดซับความมันบนรูขุมขนทำความสะอาดอย่างล้ำลึกที่สำคัญนะครับยังช่วยปกป้องการสูญเสียน้ำใต้ผิวด้วยครับ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะครับคือวิตามิน B5 เข้มข้นตัวนี้นะครับจะช่วยให้ผิวเรานุ่มชุ่มชื้นนะครับสามารถสัมผัสได้ทันทีในขณะล้างหน้าครับ ความรู้สึกหลังใช้นะครับผิวเราจะนุ่มลื่นและไม่แห้งตึงเหมือนตัวอื่นที่เคยใช้มาครับ ขั้นตอนที่2นะครับด้วยอายุที่มากขึ้นชั้นเซลล์ผิวของเราจะเสื่อมลงครับยิ่งทำงานเจอแดดเจอไฟเจอมลภาวะนะครับยิ่งทำให้ผิวของเราอ่อนแอเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องเลือกสารสกัดที่เข้าไปฟื้นฟูระดับเซลล์ครับและตัวช่วยของผมก็คือเซรั่มตัวนี้ครับ เนื้อผิวสัมผัสนะครับ โอ้ เซรั่มมีความเข้มข้นนะครับแต่เวลาเกลี่ยแล้วนะครับซึมสู่ผิวไวมากๆครับ ตัวนี้นะครับมี Laminin Complex สูงถึง 7 เท่าเข้าไปฟื้นฟูบำรุงผิวให้แข็งแรงทำงานกับเซลล์ผิวชั้นในสร้างเซลล์ผิวใหม่แก้ไขปัญหาที่ต้นตอครับมี growth hormone และ growth factor มากกว่า 250 ชนิดที่เข้าไปช่วยสร้างโปรตีนที่มีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของเซลล์ผิวครับ ความรู้สึกหลังใช้นะครับเนื้อเซรั่มเข้มข้นแต่ซึมไวและผมรู้สึกได้ว่ารูขุมขนผมกระชับมากยิ่งขึ้นครับ ตัวช่วยตัวสุดท้ายที่สำคัญของผมนะครับก็คือ Night Cream ตัวนี้ครับ ผู้ชายเรานะครับเวลาพักผ่อนน้อยทำงานหนักนะครับผิวหน้าเราจะแห้งและไม่กระจ่างใสครับเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องหาครีมที่เข้าไปบำรุงและแก้ไขระดับเซลล์ครับ สารสกัดที่ผมชอบในครีมตัวนี้นะครับคือ Laminin Complex S ตัวนี้จะเข้าไปช่วยฟื้นฟูบำรุงเซลล์ผิวขณะที่เรานอนหลับครับ เวลาทาแล้วเราจะรู้สึกว่ามีครีมเคลือบอยู่บนผิวแล้วครับ มีสารสกัดอย่างจีโนไวท์นะครับที่ซึมผ่านผิวอย่างรวดเร็วเข้าไปยับยั้งโครงสร้างการทำงานของเมลานินทำให้ผิวเรากระจ่างใสมากยิ่งขึ้นครับ และสารสกัดจากเยื่อเปลือกไข่จะไปฟื้นฟูและบำรุงผิวที่ถูกทำลายจากแสงแดดความเครียดพักผ่อนไม่พอนะครับตัวนี้จะเข้าไปช่วยซ่อมแซมที่สำคัญนะครับยังมีคอลลาเจนที่เข้าไปช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นด้วยครับ ถ้าวันไหนที่ผมนอนดึกมากๆ ร่างกายผมต้องการคอลลาเจนเพิ่มเติมเนี่ย ตัวนี้นะครับก็จะมีคอลลาเจนเข้มข้นจากเมือกปลาดาวสีน้ำเงินครับ ซึ่งเป็นคอลลาเจน type 1 และ type 3 เป็น type เดียวกับที่โครงสร้างผิวเราต้องการ จะช่วยลดเลือนริ้วรอยนะครับ พร้อมทั้งสามารถผลัดเซลล์ผิวเก่าทำให้ผิวของเราแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นครับ ความรู้สึกหลังใช้นะครับ ผมรู้สึกว่าผิวผมมีความนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นมากกว่าเดิมครับ และนี่ก็คือ 3 ขั้นตอนดูแลตัวเองง่ายๆของผมนะครับ ขอตัวไปนอนก่อนนะครับ